ที่ห้องประชุมหนึ่งอาคารบริหารท่าเรือแหลมฉบังอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรี เรือโทยุทธนาโมกขาวผู้อำนวยการท่าเรือแหลมฉบังพร้อมด้วยคณะผู้บริหารประชุมหารือร่วมกับผู้ประกอบการท่าเทียบเรือทั้งสิบแปดท่าในพื้นที่ท่าเรือแหลมฉบังเพื่อหารือถึงแนวทางการแก้ไขปัญหาจราจรติดขัดที่ท่าเรือแหลมฉบังในฐานะที่เป็นกำกับดูแลเพื่อหารือถึงปัญหาการจราจรภายในหลังจากผู้ประกอบการได้ร้องเรียนไปยังการท่าเรือแห่งประเทศไทย โดยเรือโทยุทธนากล่าวหลังจากการประชุมว่าเนื่องจากท่าเรือแหลมฉบังเป็นท่าเรือระดับโลกมีการพัฒนามาอย่างต่อเนื่อง เพื่อเพิ่มศักยภาพในการรองรับตู้สินค้าจนปัจจุบันติดอันดับที่สิบเจ็ดของโลกมีท่าเทียบเรือจำนวนสิบแปดท่ามีปริมาณตู้สินค้าผ่านท่ากว่าเก้าล้าน อี ที ยู ต่อปี มีปริมาณรถบรรทุกผ่านเข้าออกมากกว่าหกล้านคันต่อปี ทำให้ปัจจุบันมีปริมาณรถบรรทุกหนาแน่นบางช่วงเวลาเกิดปัญหาการจราจรแออัด ที่ผ่านมาท่าเรือแหลมฉบังได้มีการปรับปรุงสิ่งอำนวยความสะดวกเพื่อแก้ไขปัญหาการจราจรภายในท่าเรือรวมทั้งยกระดับการให้บริการสอดรับต่อแผนการพัฒนาท่าเรือในระยะยาวใช้งบประมาณนับพันล้านบาทเพื่อลดความแออัดของรถบรรทุกที่เข้ามาขนส่งสินค้าและแก้ไขปัญหาจราจรภายในท่าเรือแหลมฉบัง โดยการเพิ่มประตูตรวจสอบตู้สินค้าจากเดิมมีเพียงหกช่องทางปัจจุบันมีทั้งหมดสามสิบช่องทาง ทำการขยายถนนปรับปรุงผิวจราจรขยายช่องจราจรติดตั้งระบบไฟฟ้าส่องสว่างและป้ายสัญญาณจราจรก่อสร้างสะพานข้ามแยกบริษัทยูนิไทยชิปยาร์ดทางยกระดับจุดกลับรถทางเข้าชุมชนบ้านแหลมฉบังและยังมีการจองเวลาการส่งสินค้าตู้คอนเทนเนอร์เพื่อการส่งออก โดยจะให้ผู้ประกอบการสามารถระบุระยะเวลาในการส่งตู้สินค้าโดยมีลานจอดพักรถในพื้นที่เจ็ดสิบไร่มีบริการห้องสุขาจุดทิ้งขยะและร้านอาหารใกล้บริเวณดังกล่าว นอกจากนี้ยังมีแผนจัดการพื้นที่โครงการ Truck Parking โดยจะพัฒนาพื้นที่แปดสิบสามไร่บริเวณพื้นที่โซนสามนอกเขตรั้วศุลกากรทำจุดจอดรถและคอมมูนิตี้มอลล์รวมถึงสิ่งอำนวยความสะดวกในการจอดรถพักรถและพักผ่อนเพื่อรองรับรถบรรทุกสินค้าที่เข้ามารอรับส่งสินค้าในท่าเรือแหลมฉบังซึ่งขณะนี้อยู่ในขั้นตอนการศึกษารูปแบบการดำเนินงาน สำหรับการแก้ไขปัญหาเร่งด่วนหลังจากมีเรื่องร้องเรียนนายเกรียงไกรชัยสิริวงศ์สุขผู้อำนวยการการท่าเรือแห่งประเทศไทยได้รับทราบปัญหาและได้เร่งดำเนินการแก้ไขปัญหาวางแนวทางและมาตรการแก้ไขสถานการณ์ดังกล่าวอย่างเร่งด่วนไปแล้วคือ หนึ่ง เร่งดำเนินการตรวจสอบสาเหตุอย่างเร่งด่วนโดยสั่งการให้ท่าเรือแหลมฉบังตรวจสอบสาเหตุที่แท้จริงของการจราจรติดขัด สอง จัดตั้งคณะทำงานแก้ไขปัญหาการจราจรของท่าเรือแหลมฉบังโดยมีผู้อำนวยการท่าเรือแหลมฉบังเป็นหัวหน้าคณะทำงานเพื่อบูรณาการร่วมกับหน่วยงานภาครัฐและเอกชนที่เกี่ยวข้อง สาม ดำเนินการปรับปรุงกระบวนการจัดการคิวรถบรรทุกให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น และ สี่ ทำการตรวจสอบกรณีการเรียกเก็บส่วยแซงคิว โดยได้ดำเนินการจัดตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงเกี่ยวกับการเรียกเก็บส่วยดังกล่าวเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ด้านนายอานัทมัชชิมานายกสมาคมผู้ประกอบการท่าเทียบเรือและตู้คอนเทนเนอร์ เผยว่าจากกรณีที่มีกระแสข่าวว่ามีส่วยแซงคิวในท่าเรือ ผู้ประกอบการยืนยันตรงกันว่าไม่น่าจะเกิดขึ้นได้จริง เพราะรถขนส่งที่เตรียมเข้าท่าเทียบเรือจะต้องจองคิวผ่านระบบออนไลน์ และรถจะต้องเข้าคิวตามลำดับและมีชื่อบริษัทที่ชัดเจน
ครับจริงๆวันนี้ทางทางท่าเรือแหลมฉบังก็เชิญทางผู้ประกอบการท่าเทียบเรือ สิบแปด ท่าในเขตท่าเรือแหลมฉบังนะครับมาร่วมเจรจาพูดคุยกันในเรื่องของการแก้ไขปัญหาจราจร ตามที่ได้มีการออกข่าวไปเมื่อสักอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ ในส่วนของท่าเรือแหลมฉบังนะครับก็ยืนยันว่าปัญหาการจราจรเนี่ยเราถือว่าเราจะช่วยกันนะครับเนื่องจากเรามองว่าไม่ได้ให้ปัญหาของคนใดคนหนึ่งแล้วก็ไม่สามารถที่จะแก้ไขได้ทั้งหมดในคราวเดียวนะครับดังนั้นเนี่ย เราจะร่วมมือกับผู้ประกอบการภาคเอกชนนะครับทั้งหมดนี้ที่อยู่ในท่าเรือแหลมฉบังนะครับเพื่อที่จะแก้ไขปัญหาการจราจรนะครับในช่วงระยะเวลาสั้นกลางยาวเพื่อ ทำให้ปัญหาการจราจรเนี่ย คลี่คลายไปในระดับที่เราสามารถยอมรับได้ครับ
แล้วเรื่องปัญหาของส่วยแซงคิวที่ทั้งสังคมแล้วก็หลายๆคนเขาสงสัยเนี่ยค่ะความเป็นไปได้แล้วก็ในการแก้ไขปัญหาตรงนี้เนี่ยค่ะเราจะจัดการยังไงบ้าง
ครับในเรื่องของส่วยแซงคิวนะครับตอนนี้เนี่ย จากข้อมูลที่เราได้ได้ได้คุยกับทางผู้ประกอบการท่าเทียบเรือเอกชนนะครับ ทางท่าเทียบเรือเอกชนเองก็มั่นใจว่าส่วยแซงคิวเนี่ยน่าจะทำได้ยากนะครับดังนั้น ในในส่วนตัวผมเองแล้วเนี่ยผมขอ ให้ผู้ที่ได้รับผลกระทบตรงนี้จริงๆนะครับได้กรุณาแจ้งกลับมาที่ท่าเรือแหลมฉบังนะครับเพื่อที่ให้ท่าเรือแหลมฉบังเนี่ยไปประสานร่วมกับท่าเทียบเรือเอกชนเพื่อดำเนินการกับผู้ที่เรียกส่วยทั้งหมดนะครับขอยืนยันว่าจะเก็บเป็นความลับนะครับและให้ทางท่าเทียบท่าเทียบเรือเอกชนเนี่ยไปดำเนินการอย่างเด็ดขาดนะครับซึ่งท่าเรือแหลมฉบังยินดีสนับสนุนในเรื่องของข้อมูลที่จะให้มาเป็นความลับซึ่งเราถือว่าเราเรามีช่องทางในการที่จะ ให้ท่านสามารถที่จะ ร้องเรียนมาได้นะครับและเราจะเก็บเป็นความลับอย่างดีที่สุดครับ
อยากให้ท่านผอขยายความนิดนึงค่ะว่าที่ว่าส่วยแซงคิวเนี่ยทำได้ยากเนี่ยจริงๆทำได้ยากเพราะอะไร
ครับจริงๆแล้วอย่างที่บอกนะครับว่าในกรณีที่ คนขับรถบรรทุกเนี่ยนะครับที่เข้าผ่าน gate ของท่าเรือมาแล้วที่เราเรียกว่าเป็น main gate นะครับ main gate เนี่ยไม่สามารถที่จะไปเรียกส่วยได้อยู่แล้วเพราะว่าเข้ามาปุ๊บ เขาไม่ทราบว่าเขา ทางท่าเรือเองไม่ทราบว่าเขาจะไปที่ท่าไหนนะครับดังนั้นเนี่ยพอเขาเข้ามาแล้วเนี่ยการที่เขาจะไปสู่ตามแต่ละท่าต่างๆนะครับก็จะมีช่องทางที่เขาเองเนี่ยจะต้องไปต่ออยู่แล้วนะครับในกรณีที่มีการต่อเนี่ยโอกาสที่จะมีการ แซงกันเองเนี่ยนะครับเป็นเรื่องที่ยากนะครับแต่ว่ามีโอกาสที่อาจจะต้องตู้บางตู้ที่ มีความจำเป็นที่จะต้องลงเรือก่อนนะครับอันนี้อาจจะมีมีโอกาสที่เขาจะถูกเรียกเนี่ยเพื่อเข้าไปที่ในเกตได้นะครับยิ่งโดยเฉพาะยิ่งยิ่งเข้าเข้าไปในเกตของเอกชนแล้วด้วยเนี่ยนะครับ จะมีในเรื่องของระบบในเรื่องของการบริหารจัดการหรือระบบคอมพิวเตอร์ในการที่จะเรียกตู้แต่ละตู้เนี่ยไปสู่กระบวนการในการวางแล้วก็จัดเก็บหรือแม้กระทั่งลงเรือก็แล้วแต่นะครับดังนั้น ตรงนั้นเนี่ย จะดำเนินการโดยใช้ระบบนะครับไม่มีการใช้คนนะครับไม่มีสามารถคนเนี่ยไม่สามารถไปเรียกได้ว่าตู้ไหนจะมาก่อนมาหลังเนื่องจากว่าต้องบริหารตู้ต่างๆเหล่านั้นให้สอดคล้องกับ เครื่องมือที่อยู่ในท่าในแต่ในของแต่ละท่านะครับเพราะฉะนั้นโอกาสที่จะมีการ แซงคิวไม่ว่าจะเป็นหน้าเกตหรือในข้างในเกตแล้วเนี่ยยิ่งในเกตเนี่ยผมมั่นใจว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีทางครับเพราะว่า คนขับไม่มีโอกาสที่จะได้เจอกับคนวางแผนอยู่แล้วนะครับ
อันนี้เราอยากได้คำยืนยันจากผู้ประกอบการด้วยค่ะว่าอย่างนี้ในผู้ประกอบการเองก็จะไม่ปล่อยให้มีเรื่องแบบนี้
ครับถ้าอย่างนั้นขออนุญาตเชิญทาง
ใช่ใช่ใช่คือคือภาคเอกชนเองเนี่ยเราค่อนข้างที่จะเคร่งครัดในเรื่องพวกนี้อยู่แล้วนะครับว่าการ ทำคอร์รัปชันหรืออะไรพวกนี้นะครับก็จัดการขั้นเด็ดขาดนะครับแต่ผมก็เข้าใจว่ามันอาจจะมีเรื่องของการไม่เข้าใจนะครับของผู้ใช้บริการว่าเอ๊ะทำไมรถคันนี้ ได้ต้องเร่งด่วนเข้าไปก็คือว่าจริงๆแล้วเนี่ยผู้บริการผู้ให้บริการท่าเทียบเรือสินค้าเนี่ยเราพยายามที่ช่วยผู้ผู้ส่งออกนะครับไม่ให้ตู้สินค้าเนี่ยตกเรือถ้าตกเรือเนี่ยก็เป็นปัญหาว่าเขาต้องรอคอยนะครับเพราะว่าการที่ตู้ไปไม่ทันปลายทางเนี่ยเป็นเป็นเรื่องเป็นปัญหาใหญ่นะครับแต่ว่าจริงๆเราอยากจะให้ คนที่ได้ประโยชน์เหล่านั้นเนี่ยนะครับได้มาพูดคุยกับพวกเราด้วยกับสาธารณชนด้วยว่าเอ๊ะทำไมคุณถึงตกเรือล่ะทำไมคุณถึงมือมาไม่ทันล่ะ นะครับซึ่งจริงๆในนี้นะครับเราเราช่วยผู้เราช่วยคนไทยครับผมก็บอกอย่างนั้นนะครับแต่ว่าไอ้ตรงนี้เองเนี่ย เข้าใจครับบางทีเนี่ยเขาอาจจะอุบัติเหตุระหว่างทางยางแตกอะไรพวกนี้มาไม่ทันแต่เราต้องพยายามช่วยผลักดันให้ผู้ส่งออกเรานะครับได้ได้ส่งออกได้ได้ตามเวลานะ
แล้วอย่างนี้เราได้มีความพยายามที่จะเชิญในส่วนของผู้ประกอบการที่ที่บอกถึงผลกระทบที่เขาได้รับแล้วเป็นข่าวอย่างเงี้ยเราจะได้เชิญให้เขามาให้ข้อมูลเราด้วยไหม
ก็อันนี้คงต้องประสานแต่ว่าจริงๆแล้วไม่ได้ว่า ทุกคนจะตกเรือตลอดนะครับก็จะมีเหตุจำเป็นที่เขาคืนไม่ทันจริงๆนะครับเป็นต้นเพราะนั้นสิ่งเหล่านี้นะครับเราก็คาดว่า ใครที่ได้รับประโยชน์เหล่านั้นเนี่ยควรจะมา สื่อสาร voice ให้เราได้ทราบให้คนอื่นก็ได้ทราบด้วยนะครับ
ครับใช่ครับก็อย่างที่เรียนครับเรามีช่องทางที่จะให้สื่อสารแล้วนะครับแล้วเรายินดีที่จะเป็นคนกลางที่จะคุยกับท่าเทียบเรือเอกชนให้นะครับดังนั้นเนี่ยขอให้ในกรณีที่ท่านมีปัญหาท่านแจ้งเราได้เลยนะครับเรามีช่องทางการสื่อสารให้แล้วผมยืนยันว่าผู้ประกอบการท่าเทียบเรือเอกชนทุกท่านะครับ เป็นคนไทยเหมือนกันนะครับเราสนับสนุนเรา ให้บริการกับกับผู้นำเข้าแล้วก็ส่งออกที่เป็นคนไทยด้วยกันอยู่แล้วนะครับดังนั้นเป็นเรื่องที่เราค่อนข้างจะ concern นะครับดังนั้นไอ้เรื่องของส่วยอะไรต่างๆเนี่ยต้องพยายามไม่ให้เกิดในเขตของท่าเรือให้ได้นะครับซึ่งเป็นเรื่องใหญ่นะครับ ถ้ามีนะครับถ้ามี
อ๋อเปิดเผยไอ้
ระยะยาวเนี่ยเดี๋ยวเราคุยกับทาง ที แอล ซี แล้วนะครับว่ารถที่เข้ามาในท่าเรือแล้วถ้าอยู่นานเกินสามชั่วโมงเราจะเราจะเริ่มด้วยการแก้ไขปัญหาก็คือหาจุดที่จะไปวางตู้ drop ให้นะครับก็จะสามารถแก้ไขปัญหาระยะสั้นได้นะครับแต่ระยะกลางระยะยาวเนี่ยอาจจะต้องเพิ่มประตูเพิ่มถนนเพิ่มจุดลานวางจอดทำระบบ truck queue ให้ มีความ จำนวนเพิ่มมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยอันนี้เป็นเรื่องของที่เราจะต้องพยายามดำเนินการนั้นใน step ถัดๆไปครับ
โอเคครับ